พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอเบตงเป็นภูเขาเรียงรายสลับซับซ้อน มีพื้นที่ราบเพียง10%ตัวเมืองโอบล้อมด้วยป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาสันกาลาคีรี จึงมีลักษณะเป็นเมืองในหุบเขาทำให้มีทิศทางลมตามธรรมชาติคือ ลมภูเขาและลมหุบเขา ส่งผลให้อากาศร้อนชื้นในตอนกลางวัน และอากาศเย็นสบายในตอนกลางคืน ช่วงเช้ามีหมอกปกคลุม อันเป็นที่มาของเมืองในหมอกอำเภอเบตงมีประชากรประมาณ 56,000 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรได้แก่การปลูกยางพารา สวนไม้ผล ทำไร่ การท่องเที่ยวและบริการ
เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่การมีส่วนร่วมนะครับของประชาชนเนี่ยมีสูง การเข้ามาช่วยกันดูแลบ้านเมืองนะครับให้เกิดความสงบ การเข้ามาช่วย เสริมสร้างการพัฒนาบ้านเมืองนี่ก็มีสูง เพราะฉะนั้น ความเติบโตศักยภาพของเมืองเบตงในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะ มีผลที่เห็นชัดเจน
เมืองเบตงแตกต่างที่สามารถสร้างเอกลักษณ์และความโดดเด่นด้วยตนเอง เป็นหนึ่งในหลายๆเรื่อง เป็นเมืองชายแดนที่มีพื้นที่ติดกับประเทศมาเลเซีย สิ่งนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในเรื่องราวหลากหลาย ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุล กลมกลืน และยั่งยืนมาสู่ท้องถิ่น โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวแบบผจญภัย การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และการเที่ยวชมงานวัฒนธรรมประเพณี โดยเฉพาะเมืองเบตงเป็นเมืองแห่งอาหาร ที่มีต้นตำรับที่เกิดจากภูมิปัญญาและความพิเศษของวัตถุดิบ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เอื้อให้เกิดการพัฒนาและเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีให้เกิดขึ้นแก่เมืองเบตง ทั้งหมดเปรียบเป็นจุดเด่นและเสริมสร้างเมืองให้มีความเข้มแข็ง เติบโตเป็นหนึ่งในอนุภูมิภาค ที่ใครๆต้องกล่าวถึงเมืองที่สวยงาม อากาศเย็นสบาย และอาหารอร่อย
ครับสำหรับพื้นที่อำเภอเบตงก็มีความหลากหลายของวัฒนธรรมนะก็คือพี่น้องชาวจีน พี่น้องมุสลิม ซึ่งเรามีวัฒนแตกต่างจากภูมิภาคอื่น ก็คือวัฒนธรรมเราใฝ่ฝันว่าอนาคตนั้น น่าจะมีโรงเรียนนานาชาติก็คือเอกภาษามหาวิทยาลัยจีนมาเปิดวิทยาเขตตรงนี้ พร้อมกับมหาวิทยาลัยจากประเทศอาหรับ หรือว่าประเทศอียิปต์มาเปิดวิทยาเขตที่นี่ เพื่อที่จะรองรับนะครับบุคลากรในภูมิภาคนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ
ผู้คนที่เมืองเบตงมีหลากหลายเชื้อชาติรวมกันอยู่ ทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยเชื้อสายจีน เรียกว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมและประเพณี ชาวเบตงก็อยู่รวมกันได้อย่างสงบสุข และอยู่กันได้อย่างผสมกลมกลืน เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ ชูชัยวงศ์พุทธรายงาน